ดูนะเนี่ยวัดช้างไห้ เข้าแถวยาวเลย ยาวเลย ยาวมาก นู่นส่งน้ำหลวงพ่อ ส่งน้ำหลวงพ่อทวดหลวงปู่ทวด ดูสิ เยอะมากเยอะมาก
อ๋อต้องรออาบน้ำก่อนต้องไปจุดธูป
ใช่ ส่งน้ำเสร็จแล้วเราไปจุดธูป คนเยอะจริงๆ ดีนะอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะเนี่ย ถ้าอากาศร้อนนี่แย่เลย นี่นะคะ วันนี้พาแม่เยือนมาไหว้หลวงปู่ทวดมีบุญบารมีนะเนี่ย ใส่หลวงปู่ทวดเนี่ยตั้งแต่งวดที่แล้วที่เช่าไปนี่กลับมาได้มาเลย ตั้งใจจะได้มาเลย ยาวนู้นบ่าวไปเข้าคิวอยู่นู่น นี่ โอ้ ดีนะแดดร่มลมตก พอดีเราเจอพวงมาลัยพอดีเลยนะ ก็รู้ของวัดโรงเรียนอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราอยากได้ไหว้ของใหม่ไงแม่มาไหว้ครั้งแรกก็ได้ไหว้ของใหม่ไปเลย ใช่ ถ้าเราหาไปได้ก็ดีไงเราก็ทำบุญนั่นแหละแต่ว่าเราก็อยากได้ไหว้ของใหม่ไหว้ เยอะนะคะวันนี้เยอะเยอะเยอะมาหาเพื่อนที่นี่ค่ะเพื่อนอยู่วัดช้างไห้ให้เช่าพระอยู่ข้างในนู่น อุ้ย ยังไงจะถึงแล้วนี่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 เข้าคิวถึงนี่แล้ว <laughs> คนไม่เข้าคิวอยู่ เข้าคิวนะคะต้องเข้าคิวส่งน้ำหลวงปู่ ที่ไอ้ที่ไหว้ไม่ได้เข้าคิวแต่ส่งน้ำหลวงปู่ค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องให้ดู เยอะจริงๆนู่นน่ะคนไปเข้าคิวอยู่โน่น โน่นเสื้อลายยืนกอดอกอยู่นั่นเข้าคิว ไปถ่ายรูปก่อน นี่ ไม่ใช่ น้ำก่อนค่ะแล้วค่อยไปไหว้ ส่งน้ำหลวงปู่นี่แม่ไปซื้อนี่ไง
เป็นถ้วยเป็นอะไรดีกว่า
น้องขึ้นไม่ได้หรอกพี่ไปส่งแทนกัน
ถ้วยอะไร
ได้เดี๋ยวน้องไปเองไม่เป็นไร เอาพี่ แม่เอา แล้วก็ อันนี้ไม่ต้อง เดี๋ยวน้องอ้อมไปรอตรงนู้น มาเอาแม่วาง แม่ไปกระเป๋า เอาพวงมาลัยมานี่พวงมาลัยแม่ยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวหนูไปรอตรงนู้น ไปได้ไปได้นี่ เข็นไปได้จ้ะไปเลยพี่ไปเลย นี่นะ คนเยอะมากเข้าแถวเลยจ้า วันนั้นมาวันธรรมดาไม่มีคน แต่วันนี้มีคนนะอันนี้ที่เช่าแต่เราอะซื้อพวงมาลัยมา เพราะว่าแม่เยือนมาครั้งแรกได้ซื้อพวงมาลัยใหม่มาไหว้หลวงปู่ทวดที่วัดช้างไห้อยู่ที่ ปัตตานี วันนี้เป็นวันที่14 เมษายน 2567 คนเยอะค่ะที่วัดหลวงปู่คนเยอะมากเลย มาหาเพื่อนด้วยเพื่อนตุ๊กตาอยู่ที่เนี่ย ได้มาเป็นครั้งที่สองแล้ว คุณพี่ สามีบอกชื่อน้องด้วยนะเวลาส่งน้ำหลวงพ่อ นี่นะคะให้ดู คนเยอะคนเยอะคนเยอะ
ได้ปะ
แต่ก็ไม่ร้อนนะคะอากาศวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ก็คือแบบ เมฆบังแสงพระอาทิตย์น่ะหลวงพ่อท่านคงแบบว่า คุณพี่ขาถอดหมวกออกนะ พี่เดินมาก็ได้เขารู้อยู่มาเดินมา
มาเลย มาทางนี้ลูกมาทางนี้
รอให้ไปส่งน้ำหลวงปู่ก่อนเรารออยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราไปไหว้ข้างนอก โอเค ที่นี่ก็มีค่าใช้จ่ายแล้วแต่เราจะทำบุญนะคะส่วนเช่าพระอยู่ข้างหลังนู้น เดี๋ยวเราไหว้พระเสร็จเราก็จะไปหาเพื่อนอยู่ที่เช่าพระ นี่ โอเคนะคะเพื่อนๆไม่มีอะไรมา ดีใจที่ได้มาไหว้หลวงปู่รอบสองที่วัดช้างไห้จังหวัดปัตตานี บ๊ายบายนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามหน่อยค่ะบ๊ายบายค่ะ